<coughs> สื่อข่าวแม่ของแต้มไว้ว่า ตีลาเซียวของสีซึกมันอ่ายอบ กาต่างกุ่นกว่าเศร้าสองลำหมดนะคะนะอืม อ่าเมื่อว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะเนาะอืม ยอบกว่า พองยามกลางวันสิบสองโมงนะคะนะอ่าหิมหอมนั่นนะคะเนาะ ตีหิมเก๊กเยปุซันนะคะนะอ่าลูกตั้งลาเซียวออกมาทั้งเซียนวีในนะคะเปิ้นยอบเอาหิมนั่นนะคะเนาะรถกาอันเขายอบกะเจ้าในเนี่ยเป็นกาต่างกุ่นต่างงาค่ะว่ะ นะ ต่างโถโถลีนเจ้าในนะคะว่านะอันเดกาทั้งเมืองเขค่ะว่า อำหัวยอบกว่าย้อนสังนะคะว่านะตั้งตั้งตีรถกาเจ้าในก็ ถูกแม่นกูเมียวมีเวอ สร้างคอนจะกวิเต้าเฮ็ดจอมอันแม่น กูอันกูเปลืองนั่นน่ะนะก้อยไก่ยอบกะย้อนสังก่อมหูในค่ะเนาะ กุนเจ้าในก็ห้ามติก็ส่งเมืองแขก้อยในเก่านะคะนะตั้งตั้งตีลาเซียวเนี่ยก็อย่าไล่มาอ่าย้อนแขจอยแน่นอนอืมก้นเมืองในเจ้ากาได้ก็ป้องว่าหนังนั้นค่ะนะอันนี้ก็เขาได้ขึงไล่สังแทงหู้ในก็ย้อนป่องเรื่องบันทึกพี่น้องเขาแทงหูนึงค่ะนะอืม ยอบกาต่างกุนค่ะว่าก็นั่น กาต่างกุนเจ้านั้นลูกตั้งเว้งหรือลูกตั้งตนตีลูกตั้งอ่างตอจอกกุยก็มาตั้งอืมเมืองใต้ปอดห้องเตอันกว่าทั้งเว้งนำพาชินช่วยหอให้เข้ากว่าทั้ง เมืองเขตาได้เกาะคายกุ่นนั่นค่ะนะอืม กาเจ้าในในเป็นกาต่าง งาสีลำในค่ะเนาะโถ สิบสามลำในค่ะนะโถในภายใต้ขามหู้เนาะอืมเปิ้นห้องหยังก็ฮู้แล้วก็กาต่างโถลีน้ำหาลำในค่ะว่านะ อืม เจ้าในญายอบกับเซ็งๆนะคะเนาะอืม อันมายอบกันได้ก็เป็นหมู่จุ่มลาวากานะคะนะคามายาห้าศูนย์เจ็ดยอก็ลาวากายอก็เป็นไซยาตาจุ่มลาซิวเจ้าแน่มายอบกาเนี่ยค่ะ สืบสิในก็เอาคามาถ่อมด้วยทางข่าวทางโหนึงตีเมืองตนและหน้ากองหมูเมืองไต้ปอดออก น้ำทมน้ำหลง นะคะนะอืม ย้อนเปว่าฝนตกอ่ำถัดอ่ำไว้ตาข้าวทั้งสามวันในคณะเฮ็ดให้ในเมืองใต้ปอดออกคงอ่าเจตอนเมืองตน หิมปุ่งปลาเกียนนากองมูนี่ค่ะนะวันนากองมู ในวันเหมือนในวันที่สิบสองเฮ็ดให้อ่า น้ำใหญ่น้ำหลงลูกเหนือลอยลงมาให้ก็เข้าถึงเนื้อเฮิรนนะคะนะอืม กำพองวันอ่าเฮิรนก้นพี่น้องลาหูอันอยู่จ้อมเหนือร้อยตินร้อยอ่าตีปั้นตับร้อยเจ้าในก็ เฮิรนกลว่าป้านี่ก็มีเนี่ยค่ะเนาะอ่าปีนี้เลยว่าเฮาแห้งแต้ๆกูปีอ่ำต้นเป็นจังไหนเนี่ยค่ะว่าอันนี้ก็ก้นพื้นที่ลันในสื่อข่าววังในคณะยก็มีทางโหนึงอันที่สนใจ ซึกลอย ที เอ็น แอล เอ ลงปังพึก อ่าปังพึกการสอนการซึกจุบที่หกสิบไปเจ็ดเนี่ยค่ะนะ อ่าจุบอันหกสิบไปเจ็ดอันเขาลง ปังสอนปังพึกเขากว่าแน่อ่าโหนับก้นขึ้นปังสอนเขาก้นพึกมันในมีอยู่แปดปักเศร้าสองเกาะนี่ค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดกว่าตีเลยในแต่ก่อมว่าค่ะนะเขาว่านาตีอัน ที เอ็น แอล เอ กุ้มกำเนี่ยค่ะ เขายอมลาตีมันนั่นค่ะนะอืมจัดเฮ็ดกว่ามือวันที่หกป่นมาในเนี่ยค่ะเนาะ ง่ายๆค่ะนะอ่าผู้ใจอันขึ้นปังสอนใน หกปากห้าสิบเจ็ดเกาะนางยิงอันขึ้นปังสอนในมีอยู่ปักหกสิบห้าเกาะโฮมกันมีเอ็นแห้งแปดปากไปเศร้าสองเกาะอ่าข้าวตั้งอันปงซอนกว่าการซึก ในปังพึกในหึงกว่าสามเลือนไปเนี่ยค่ะอ่า จุบที่หกสิบเจ็ดแล้วนะคะนะง่ายๆค่ะเนาะเฮาได้ถังว่าอำจืออำเจอในเขาใน หูปักมันค่ะนะเอ็นแห้งก้นหัวลูกกะไหลมาแต่กล่อมหูโจคำตั้นหูในก้อยอ่าเอ็นแห้งเขาบ่ทันอยากด้านหน้าเนาะ อ่า ตีปัง ตีปล่อยลงปัง อันเขาลงบังเพื่อการสอนในก็มีผู้ใหญ่ก้นลงภายเขาแล้วก็ อ่าพ่อแม่ก้นเมืองอันเป็นเจ้าจัดเจ้าตาอ้างเขาขึ้นฮอดปันแห้งมีเอ็นแห้งเกาบักไปนี่ค่ะเป็นแต่เป็นว่าค่ะนะอืมในก็โหนึงเอ่อ ขันคำในกำค่ะนะคะเขาก็ด้วยบันขึ้นแทงกำกูมันแหลกลายเมื่อเจ้าในเจ็ดสิบไปเก้าแสนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะจ่องมันเตแหลกลายในเฮาค่ะก็ด้วยจ้อมกันแทงกำค่ะเนาะ ขันคำขันคำ โอ้ขึ้นมาแทง ห้าหมื่น ค่ะนะเจ็ดสิบเก้าแสนไป ห้าหมื่น ค่ะกลางคำเนี่ย อ่าป่องว่าได้ก็ แปดสิบแสนย่อม ห้าหมื่น แค่ค่ะนะนะ อ่า ไปด้วยจ้อมกันแทงค่ะเนาะ คำในได้กึดกว่าที่เจ็ดสิบเก้าแสนไป ห้าหมื่นในค่ะนะอ่าในก็ย้อนป่องแรงถึงพี่น้องเขา อ่าเยาก็ค่ะขย้อนฟังปันผ้าแดงพี่น้องเขาดีอันปะเลยถ่อมข่าวค่ะอันคาตังก่อนเนอใต้ทีวีออนไลน์เมื่อกลางวันน่ะ เว้งปังอู้มีมิวค่ะนะเว้งปังอู้ อ่าลูกอ่อนใจอ่อนออกเลยกลางค่ำกลางคืนกลางค่ำสิบเอ็ดโมงค่ะนะยาศึกมันยอบกว่านะคะเนาะ อ่า ในเว้งในยาสามเกาะนอกเว้งในยาสี่เกาะ ตั้งหมดโฮมกันเจ็ดเกาะนี่ค่ะนะ ยอบกว่าแต่เอาก็เฮ็ดซึกนี่ค่ะเนาะพองยามใน เขารู้เอ็นแห้งก้นค่ะนะย้อนนั่นแหละก้นหนุ่มเฮาเขาปอดตอนกูตีๆอย่าไปอยู่เมากินมังอื กลางค่ำกลางคืนอย่าไปออกแลค่ะนะลีสิเปิ้นตนตาว่าลองรถพี่ตัวเฮาค่ะนะแล้วค่ะก็อยู่ที่ในย้อนเป็นฟังแทงหนึง อ่าเป็นนั้นไม่ใจเต้ๆค่ะเนาะ อ่าตอนทางวันเมื่อในแต่ก็ข่าวคือตันค่ะมีมองในก้อยค่ะนะจงก้อยฮบทบกันดังค่ะเนาะ แค่ตอประมุมองข่าวเมื่ออันที่มาในวันเมื่อนั้นสิย้อนสู่ปันปีน้องเขาอยู่ลีกินวันกัดเย็นเข้มสามังมีลีเป็นลอดเพกันกุติกุตังกุก็โอนสิกำค่ะไม่สงค่ะ